إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
ถึงแล้ว
ครับผมร้าน Gloria
กลอเรีย House
House นะครับ
Coffee and Bakery
โอ้โหยังใกล้ๆเนี่ย
Design for Muslim and Muslimin
ครับโอ้น่าจะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับอาจารย์นุบักนะครับ
เสื้อผ้าครับ อืม ครับผม
เดินทางกันมา
ไหลมาก
เดินนะ
เดินนะครับวันนี้ใช้คำว่าเดินจริงๆครับผม
ต้องใช้คำว่าเดินจริงๆนะครับรถจอดอยู่ที่นู่นเลยนี่คือซอยลาดพร้าว114เราเดินมาจากYateemTVที่อยู่ก้นซอยแล้วกลอเรียเฮาส์อยู่กลางซอยของลาดพร้าว 114น้องเข้ามาเปิดร้านใหม่
ครับ ครับ ครับใช่ ครับ
จำได้ไหมว่าเราเคยมาเยี่ยมเขาทิ้งแล้ว
เราเคยไปเยี่ยมเขาที่บ้านป่าซอยสวนหลวงบ้านป่าซอยหลวงบ้านป่า
บ้านป่าซอยสวนหลวงเขามีร้านทำเสื้อผ้า
ใช่ครับ
นะครับ
ครับแล้ววันนี้เขาก็รวมเอาเสื้อผ้าด้วยแล้วก็
มาไว้ที่นี่
ไว้ที่นี่เลย
แล้วก็มาเปิดเป็นร้านอาหารด้วยเป็นลักษณะ
ใช่ครับ
เหมือนกับบ้านสวน
บ้านสวนสวยงามมากครับอาจารย์
นะครับเป็นกาแฟเบเกอรี่อาหารสำหรับคนรุ่นใหม่
มีต้นไม้มีความร่มรื่นนะครับเป็นทีมงานคนหนุ่มนะครับคนหนุ่มสาวพลัง
ครับ ใช่แล้วเราจะยืนคุยกันตัวนี้อีกนานไหม
ไม่นานแล้วต้องเข้าไปข้างในแล้วครับผมไป
ไม่นานเข้าไปเลยดีกว่านะหิวแล้วไป เลยครับ
เดี๋ยวว่ามีอาหารอร่อยมากอาจารย์เสื้อผ้าสวยๆ
ครับผม ไปมาเลย
ไป เข้ามาที่ร้านคลอเดียนะครับ
นี่
ครับ
มาต้อนรับเลย
อ้าว
ครับ
นะฮะอัสสลามุอะลัยกุม
ทำไมกุ้มครับ
นะครับผม
สลามครับ
ทำไมกุ้มครับ
นี่คุณนาอีมแจ้งบุรี
แจ้ง
ครับผม
นะฮะ
อ๋อครับผม
เขาเพื่อนๆเรียกเขาว่าหวาน
หวานครับ
คุณหวาน
นะครับทำไมเพื่อนเรียกว่าหวานล่ะ
ก็ ที่รู้จักกัน เมื่อก่อนเป็นโรคแบบถุงน้ำตามันไหลไม่เลยตามันก็เลยหวาน
ก็เบาหวาน อ๋อก็เลยหวาน
เศร้าว่างั้นเศร้า
ใช่
อ๋อน้ำตา
เศร้ามีอาการ
เป็น
หวานตอน
เศร้า
คนเศร้าง่าย
นี้ไม่หวานละ
ไม่หวาน <laughs> อันนี้จืดๆลงแล้ว
<laughs> ไปไงมาไงมาเปิดร้านตรงนี้ได้
ก็เริ่มต้นก็แบบมันชอบทำอะไรแบบครอบครัวอยู่แล้วฮะแล้วก็ชอบมีส่วนร่วมกันในครอบครัวก็อยากจะแบบมีส่วนร่วมกันเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจมา ทำร้านอาหารดีกว่า
มาเจอที่นี่ได้ยังไงฮะ
เริ่มจากมาซ่อมรถแล้วก็มาจะตีมบ่อยๆ
ซ่อมรถช่างพงเนี่ยนะ
ช่างคงครับ
ใช่ มาซ่อมรถบ่อยๆใช่ครับ
คือซอยลาดพร้าว114เนี่ยตรงกลางซอยจะมีอู่ซ่อมรถที่ ช่างเขาเก่งแล้วก็ราคามิตรภาพมาก
ใช่ครับก็มาซ่อมบ่อยแล้ว
นะฮะ
ก็ชอบบ้านนี้มาตั้งนานแล้วเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนบ้านร้างมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
เงียบสงบ
เงียบเป็นร้างเลยไม่มีใครไม่มีคนอยู่เลย
นี่เขาก็ให้เราเช่า
ใช่ครับก็มาติดต่อเปิด
แล้วก็เปิด ตกลง Glory House คืออะไร
กอเรียเฮาส์ก็
เดี๋ยวคุณหวานได้เป็นน้องชายกอเรียใช่ไหมฮะ
เป็นน้องกอเรียครับ
กอเรียเฮาส์คืออะไรเป็น
เป็นบ้านของกอเรียเนื่องจากกอเรียเขาเปิดร้านเสื้อผ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ร้านกาแฟ ฮะ
แล้วก็
เป็นที่รู้จักของฟลอริดาอยู่แล้วมีชื่อของร้าน
ใช่แล้วก็เลย
ครับ
เสื้อผ้า
แบบใช้ชื่อกอเรียด้วยกัน
ก็รู้จักกับกอเรียดีใช่ไหมครับ
รู้จักที่เป็นน้องชาย
อ๋อ
อ๋อเป็นน้องชาย
ถามทำไมเนี่ย
โอ้ดีจัง
<laughs> ครับ
ไปคุยข้างในดีกว่านะ
ข้าง
ได้ครับเดี๋ยวเชิญข้างในครับ
ในมีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะอาจารย์ อาหารอร่อย
ร่มรื่นนะครับร่มรื่นบรรยากาศ
เป็นแนวแบบแนววินเทจประมาณนั้นนะ
วินเทจนะ อ๋อนี่ข้างในเขาสวยงาม
ครับ
ใส่กุ้งค่ะ
สลามอะเราะห์มะตุลลอฮ์นี่คือ
พี่สาว
กลอเรียเลยนะฮะ
ครับ
นี่คือกอเรียเฮาส์ตัวจริง
เจอกันอีกแล้ว
เคยเจออีกครั้งเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วที่สวนหลวง
เจอครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งที่สองนะฮะ
ที่
ครับ
กลอเรียที่จะภาพเครื่องประดับ
ครับตอนนี้คือ กับอาบาสที่ไม่อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมครับ
อยู่
อ๋อยังอยู่แล้วฮะ
อาบาสไปไหนเนี่ย
อยู่ด้านในค่ะ
อ๋ออาบาส
<laughs> นี่เราอำขนาดนี้เลยนะเนี่ย ไปไงมาไงกลอเรียมาอยู่ตรงนี้ได้
ก็ น้องกับบาสนะคะเขามาซ่อมรถแล้วก็เจอบ้านหลังนี้
อ่า
ติดประกาศให้เช่า
อืม
ก็เลย โทรตามให้มาดู
บาสนี่คือใครนะครับคุณ
อ๋อ
สามีค่ะ
อ๋อสามีชื่อคุณบาสไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะ
เห็นเขาแล้ว
แต่เขาไม่เขาอาย
วันนั้นที่มาทำเทปเสื้อผ้าน่ะเขาพูดคนเดียวเลย
อ๋อเขาออกพูดคนเดียว
บาสพูดคนเดียว
ภรรยาไม่ได้พูดเลยครั้งนี้เลยไม่ให้ออกกล้อง นะอยู่ข้างใน
เขาอยู่ข้างในจ้ะครับผม
นะฮะ มี
มีอะไรอีก
บริเวณนี้มีอาคารสองหลังมีบ้านสองหลัง
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตัวร้านอาหารค่ะส่วนอันนี้จะเป็นบ้านร้านเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อเดิมที่เรามาเจอเขาเนี่ยเป็นบ้านร้างใช่ไหม
ร้านกอเรียย้ายมานี่ ใช่ค่ะไม่มีคนอยู่ค่ะ
เรามาทำอะไรเยอะไหม
ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่อนข้างเยอะนะ
แล้วก็เจออะไรมากมาย
เหรอ
ทดสอบเยอะ
อ๋อเจอทดสอบเจอทดสอบด้วยเหรอ
เจอ
เปล่าเข่ามันมาหลุดเอ็นขาด
อ๋อ
มาป่วยที่นี่ค่ะ
อะไรนะ
อ๋อมาป่วยที่นี่
เอ็นหัวเข่าก็มาขาดที่นี่
โอ้
ของ
ของผม
หวานนะฮะ
ตอนทำ
ก็เลย
สวน
ล่าช้า
อ๋อก็คุณซนเนี่ยใช่ไหม
ส่วนหวานซนตลอดหวานชอบซนนะครับ
ใช่ไหมครับ ปกติก็ยังทำงานที่เดิม
ใช่ค่ะ
ที่เดอะมอลล์ แล้วก็นี่ใครเป็นคนออกแบบเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าสไตล์วินนะวินนะ
คุณพ่อผมสไตล์วินเทจ
วินเทจใช่ไหมเรียกว่าวิน
วินเทจ
พอ
เทจป่ะ
ใช่ไหม
มันก็ได้อะค่ะแต่ส่วนใหญ่จะใช้ไม้เก่าๆมากกว่า
เดี๋ยวได้บอกว่าคุณพ่อ อ๋อแต่คุณพ่อเก่งนะจันคุณพ่อก็นี่
อืม ครับ
พ่อเป็นคนทำ
ผมเห็น คนทำ
อืม
เนี่ยเรื่องตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายแล้วก็เรื่องอาหารเขาก็เก่งนะคุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อ
เดี๋ยวตกลงใครเป็นคนเป็นมือเรื่องอาหาร
หวานนะคะ
ของผม
อืม
นาอีม
จะเป็นหลักมากกว่าพ่อจะเป็นแบบว่า
อ๋อก็มา
เลี้ยงแขก
พ่อจะเป็นอาหารไทยค่ะ
ดูแลมาอะไร
อาหาร
มีอาหารไทยนิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อครับ
แต่ว่าเมนูหลักๆของร้านเนี่ยคือ
อ๋อคุณหวาน
ใช่ค่ะ
คุณหวานเนี่ยนะคุณอิมอ๋อ
นะอีมทำนี่เอง เก่งมากเก่งมาก
ส่วนกรณีก็คือดูเรื่องเสื้อผ้า
เลือกเสื้อผ้ากับขนมแล้วก็รับออเดอร์ค่ะ
ขนม บอร์เดอร์อ๋อ
ก็มีน้องๆด้วยใช่ไหมเป็นครอบครัวนี่ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
พี่ๆน้องๆ
ไหนแนะนำหน่อยครับว่าที่เนี่ยแบ่งโซนต่างๆไว้ยังไงบ้าง
ก็
ครับ
อันตัวอาคารนะคะด้านในจะเป็นห้องแอร์ค่ะแล้วก็
ครับ
เย็นเลย
เคาน์เตอร์จะอยู่ด้านในห้องบนก็จะเป็นมีห้องใหญ่ห้องนึงแล้วก็ห้องเล็ก
เคาน์เตอร์
อืม
สำหรับคนที่แบบอยากมา meeting เพื่อนมากลุ่มใหญ่
ห้องใหญ่สำหรับ meeting กลุ่มใหญ่ๆ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบ่งไว้ห้องอีกห้องเล็กห้องนึงแบบว่าเสียงอยากอยู่กันเอง
มาประชุมมาสัมมนาได้
อยู่กันเงียบๆคนเดียวประมาณเนี้ย
แบบ ใช่ค่ะอยู่กันกลุ่มเล็กๆไม่ปนกับใครก็จะมีข้างบน
อ๋อ มีจัดสัมมนาอะไรได้ไหม
ได้ค่ะจัด
หรือ
คือถ้ามา
ได้
แต่งงาน
ไม่ประชุม
บรรยายอะไรก็ได้อาจารย์
แต่งงานก็ได้
ประชุมนะ
มาประชุม
จัดบรรยายอะไรก็ได้
จัดบรรยาย
ได้ค่ะ
แต่งงานไหม
ได้แต่งงาน
แต่งไหม
แต่งแล้ว
เอาจะร้อนนะ
ไม่ใช่เขาจัดได้
อ๋อจัดได้ใช่ไหม
จะจัดให้เอาไหม
อินชาอัลลอฮ์ไม่ได้ไป
ข้างนอกผมชอบข้างนอก
ค่ะส่วนใหญ่คนลูกค้าจะอยู่ด้านนอกมากกว่า
ครับ
ครับ
ต้นไม้ครึ้ม
ชอบบรรยากาศเลยใช่ไหมมีต้นไม้ใบหญ้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเสื้อผ้าก่อนนะก่อนที่จะมาจบเรื่องอาหาร
ได้ค่ะได้
โอ้มีสะพานด้วยจัน
ข้ามสะพานมาก็ถึงนะ
มีสภานะครับ นะครับ
โอ้นี่สะพาน
อัลลอฮุมร็อบบีซัลลิมซัลลิม
อันนี้เป็นห้องละหมาดมุสลิมะค่ะ
นี่ห้องละหมาดนะฮะ
ใช่จะอยู่ใกล้กับร้านเสื้อ
โอเคนี่คือ เสื้อผ้า
ใช่ค่ะโซนผู้หญิงจะอยู่ตรงนี้
ที่เคยอยู่ที่
ส่วนผู้หญิงจะอยู่ตรงนี้เป็น lady
ซอยสวนหลวงเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่เลย
ใช่ค่ะย้ายมาอยู่นี่แล้วค่ะลาดพร้าว 114
โอ้สวยงาม
เพราะฉะนั้นใครที่จะมาซื้อเสื้อผ้าชุ
ก็ค่ะ
ดอาบายะ
มีด้วย
ฮิญาบของกอเรียก็คือมาที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วยังขาย ทางออนไลน์อยู่
ขายค่ะขาย
ครับ นี่ครับก็เป็น
เนี่ยค่ะ
ครับอาจารย์
เสื้อผ้า นะครับในสไตล์ของกลอเรีย
สไตล์ของกอเรียคือ
ก็ยังใช้แบรนด์กลอเรียอยู่เหมือนเดิม
เป็นดีไซน์ของเขา
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แบรนด์ของเขาเลย
ก็ดีนะคือกว้างกว่าเดิม
ครับ
กว้างกว่าเดิม
นะครับ เวลามานี่ก็ได้ส่วนของอาหารด้วยมานั่งคุยด้วย
ได้ใช่ค่ะ
นั่งทำงานแล้วซื้อเสื้อผ้าด้วยมีชุดให้ลองเสื้อผ้า
สวยงาม สีสัน
ใช่ค่ะ
ผมชอบอย่างอาจารย์ชอบว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นความคิดเขาสร้างสรรค์ไงดูจากการออกแบบเสื้อผ้าทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าสวยงามนะ
แล้วรุ่นเก่าก็สร้างสรรค์นะ
ขอบคุณค่ะ
สร้างสรรค์ค่ะ
เห็นว่าได้ข่าวว่าจะมีแบรนด์ของตัวเอง
ใช่ผมก็จะมีแบรนด์
อะไรนะครับ มองกล้องเลยบอกเขาเลยจะทำอะไรนะครับ
อ๋อผมมีครับผมมีน้ำปลาหวานชาบู
น้ำปลาหวานใช่ไหม
ชาบูน้ำปลาหวานชาบูนะครับเตรียมพบกับน้ำปลาหวานชาบู
อร่อยที่สุดใน3โลก
อร่อยที่สุดในนั่นแหละครับ
<laughs> นี่ของก็เลยพอย้ายมาอยู่นี่แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหม สไตล์มีแนวใหม่ๆอะไรไหม
ก็จะมีของเด็กค่ะแล้วก็มีของมุสลิมีน
อ๋อ
จำได้ว่าตอนนั้นที่เราไปเนี่ยยังมีของมุสลิมีนใช่ไหมครับตอนนี้ของกลอเรียมีแล้วมี
ใช่ค่ะตอนนี้มีแล้วค่ะ เพิ่งเริ่มทำได้
นี่ชุดนี้
ดีไซน์ของมุสลิ
ไม่นาน
อ๋อนี่เป็น
มีนครับ
อันนี้เป็นของน้องชายค่ะแต่ฝั่งค่ะ
ของ ใครนะ ของคุณขวัญเนี่ยนะ
น้องเป็นคนออกแบบค่ะ
อ๋อนี่เป็นออกแบบเอง
เนี่ยนะ
จะมีของมุสลิมีนกับมุสลิมาค่ะตอนนี้กำลังจะ
เลย อ๋อ
อันนี้คืออันนี้โต๊ะของมุสลิมีน
ทำของ ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ๋อที่เคยเห็นใส่ที่เพื่อนๆใส่เป็นชุดๆนั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
จานใส่สบายจริงใส่สบาย
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวต้องดูซะหน่อย
คือผ้าเนี่ยมันใส่แล้วมันเย็น
เย็นใช่ไหม
ค่ะถ้าซักแล้วมันจะนิ่ม
นะฮะ นิ่มฮะ
ถ้าซักแล้วก็ถ้าซักแรกๆก็จะเปียกนิดนึง
ใช่ครับต้องตากให้แห้ง
ตากนานๆแล้วแห้งค่ะ
โอเค
พูดถูกมากเลยเนี่ยนะฮะ ยินคู่นี่เลยฮะ
มันคือพี่นี่ฮะ
ถ่ายรูปคู่นะฮะ
อ๋อผม
ชูนิ้วด้วยครับ2
กัน
นิ้ว
นี่แหละ
อันนี้ชุดละหมาด
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ
นะเนี่ย
อันนี้ชุดละหมาด
ใช่ค่ะชุดละหมาดสำหรับพก
เริ่มอ่ะ
ที่ละหมาด
พาค่ะจะมี
อ๋อ
กระเป๋าให้ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นผ้าปูละหมาดค่ะแบบพก
ครับ
อ๋อมีกระเป๋ามีผ้า
พาค่ะ
อ๋อ
ปูแล้วก็เป็นชิ้นเดียวเลย
ใช่ค่ะก็พับ
ชิ้นเดียวเลย
ใช่ค่ะ เวลาเดินทางจะสะดวกมากผ้ามันจะไม่ร้อนนะคะ
สวมปุ๊บละหมาด
อย่างเราเห็นเวลาเขาใส่ชุดละหมาดกันเขาจะมีผ้าถุงก่อน
ใช่ค่ะ
แต่นี่ไม่ต้องละนี่ก็คง
แล้วก็ตะละกง 2 ชิ้นแต่นี่คือชุดชิ้นเดียวเลย
ใช่ ชุดเดียวค่ะมีให้
นะครับติดกันเลย
ครับ
อ๋อ
มีผ้าปูละหมาดมี
ครับผมมีอะไรหลายอย่าง
ถุงผ้าสำหรับพกผ้าค่ะติดรถติดกระเป๋าไว้
ลูกค้าที่เคยไปร้านเก่าเราตอนนี้เขารู้
เริ่มรู้แล้วค่ะ
เริ่มรู้แล้ว
แต่ว่า
แล้วก็ทำประชาสัมพันธ์ให้เขารู้ว่า
ใช่ค่ะว่าย้ายละ
ย้ายมาอยู่นี่ครับงั้นแจ้งบอกลูกค้าเลย
ร้านย้ายมาอยู่ที่ ซอยลาดพร้าว114นะคะ
ซอย YateemTV เนาะ
ซอยยาตีมทีวีค่ะอยู่ปากซอยค่ะยาตีมอยู่ท้ายซอย
คือมาซื้อของกอเรียเสร็จทานกาแฟร้านกอเรียทานขนมร้านกอเรียนะครับไปซื้อฮับดุซอดะที่
ครับ
ยาตีมทีวี
YateemTV
ครับได้เดี๋ยว
แล้วปลาหวานแชบูด้วยปะ
นะครับ น้ำปลาหวานแชบูด้วย
ตอนหวานชาบูด้วยนะครับอย่าลืมนะ
นะ
อันนี้ผมสนใจคำนี้ชุดนิรภัยคืออะไร
ชุดนิรภัย
อันนี้
ครับ
สินค้าใหม่ค่ะ
คือชุดเนี้ย
อืมอืม
นิรภัยเนี่ยเขาฝากมาขาย
อ๋อนี่รับไทยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
เป็นชุดนิรภัยค่ะเวลามุสลิมมานะคะ
ยังไงครับ
อ๋อปัญหาเรื่องแนบเรื่องบาง
ใส่ชุดยาวแล้วจะชุดแนบชุดบางค่ะอันนี้ใส่ไว้ข้างในนิรภัยค่ะกันโป๊กันแนบ
โอ้โหอาจารย์
มันคือชุดซับในนั่นแหละ
กันบาง ใช่ค่ะชุดซับในแต่เราตั้งชื่อว่าชุดนิรภัยเพราะ
นิรภัย
โอ้โหชื่อ
ว่ามันจะปลอดภัยจากความ
อ๋อ
การ
แนบกันบางเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อ๋อ
นิยมใส่ผ้ายืดกันแล้วพอผ้ายืดจะเป็นผ้าที่มันจะค่อนข้างแนบเนื้อค่ะ
ครับผม
อืมอ๋อชุด
กับผ้าชีฟอง
อ๋อ
นิรภัย
ก็จะบาง
นี่เป็นคุณกลอเรียนนี่คือคิดออกแบบเองเลยกับตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเขาตั้งชื่อด้วย
ตั้งชื่อเองด้วยนิรภัย
สไตล์เขาคือจะตั้งชื่อชุดเขา
อันนี้มี
แปลก
พอดีทำแล้วมีพี่คนนึงเขาชอบว่ามันเป็นชุดนิรภัยก็เลยเอาชื่อเขามาใช้
ๆอืม
ชื่อมาใช้เลย
ครับ
ขอบอกพี่หนูตั้งชื่อนะว่าเป็นชุดนิรภัยพี่บอกอุ้ยได้เลยมันปลอดภัยจริง
เนี่ยอาจารย์นานๆกลับบ้านทีเนี่ยเอาชุดได้คลุมหัวไปด้วย
ครับ จ้ะ ชุดนิรภัยนะเข้าบ้านไม่ได้
รับรองนะฮะรับรองนะครับ
ชุดนิรภัยใช่ไหม
ๆรับรองเข้าบ้านได้
กลับบ้านได้
แหมเป็นชื่อที่แปลกนะเหมือนน้ำปลาหวานชาบูเลย
เอาอีกแล้วเดี๋ยวเก็บตังค์เลย
ได้
ไม่เขาน้องเขาจะมีไอเดียในการตั้งชื่อ
อืมตั้งชื่อแปลกๆโภคพันธุ์อะไร
อะไรนะ
พลิกล็อก
สักอย่างเนี่ย
พริก
พันสบายตลบหลัง
นั่นแหละนั่นสไตล์เขาเลย
ที่เป็นแนวคิดของคุณอับบาสครับ
ฮะ
ไม่ใช่อับบาสเอาคุณอับบาสไหม
อะไรนะ อาบาอย่ายุ่งเขาอย่ายุ่งเขาครับเดี๋ยวก็พูดไม่หยุด
เดี๋ยวจะเจออาบาแล้วค่ะ
อับบาสก็ยิ้มอย่างเดียว
เดี๋ยวไปดูว่าบาร์กันดีกว่า
โอเคงั้นอันนี้คือโซนของเสื้อผ้านะครับหลังสีชมพูหวานเก๋
ใช่ค่ะ ลายสีชมพูขาวค่ะ
ครับผม
ส่วน หลังสองชั้นเนี่ยเป็นโซนอาหาร
ใช่ค่ะ
ครับ
และเครื่องดื่มในสไตล์ของกลอเรียไปดูกันนะครับ
กลับไปดูครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
ครับผม
แหม่แต่ครับสวยงาม
พาหน่อยครับท่านพ่อครัว
ได้ครับ
เดี๋ยวเลย มานี่มาดูอาคารสองเขาเนี่ย
ครับผม
เรียกว่าอาคารนะบ้านหลัง
นี่เป็น
มาก
สองชั้น
บ้านหลังนึงค่ะ
สวยงาม
เอ๊ะตัวนี้อะไรเอ่ย
อ๋ออันนี้จะเป็นโซนให้ พี่ๆน้องๆที่รู้จักมาวางของอะค่ะแต่ละแบรนด์
อ๋อ
ครับนี่อาจารย์นี่ตัวนี้ว่าง
ว่างครับเดี๋ยวน้ำปลาหวานชาบู
อะไรเอาน้ำปลาหวานเชบู
เทปนี้ก็เทปน้ำปลาหวานชาบูอย่างเดียว
พอดีเขาไปออกร้านที่ศูนย์กลางเขายังไม่มา
ใช่ไหม
อ๋อ
ปกติจะเป็น
อ๋อครับผม
เป็นคล้ายๆเป็นของเป็น gift shop
ครบทุกใช่ ค่ะ
อืม
อันนี้ของทำมือใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นของ
ครับผม
handmade
อ๋อนี้สวยครับท่านผู้ชมครับนี่
สวย ก็คือคนที่มาที่ร้านเนี่ยก็จะได้ทุกอย่างนะฮะ
กระเป๋า ใช่ค่ะ
ครับ หรือจะเป็นหมวกโอ้หมวกก็มีนะหมวก
ซื้อของฝากก็ได้นะครับของสะสม
วันนี้ก็มาฝากขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ครับผมสวยงาม
ป่าเมื่อกี้บางเขาเอาแขวนไว้เขาทำงานเสร็จเขาแขวนหมวกไว้
อ๋อ อัน
ไม่ใช่
ครับ
นี้เป็นงานทำมือ
อย่าไปทนเขามากเนี่ยเดี๋ยวของเขาเสีย
ทำมือหมด
ใช่ค่ะอันนี้ทำ
หายนะ
ทำมือครับถึง
อันนี้เป็นของเพื่อนค่ะ
อะไรนะขนมิ้ง
อันนี้คือตรงนี้ไม่ใช่ร้านของเราเป็นของเพื่อน
ใช่ค่ะของเพื่อนๆ
เพื่อน
คือใครมีอะไรก็มาวาง
พี่ๆอะค่ะใช่ค่ะ
หมายความว่าเพื่อนๆเราเนี่ยใครมีอะไรก็มาวางที่
มาวาง
ใช่
เป็นของสไตล์พวก
ใช่ค่ะ
ครับ
แฮนด์เมด
handmade
โอ้โหดีมากเลยจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กรุณาปราณีมากๆอ๋อ
เปล่าเขาเก็บค่าเช่า เก็บหรือเปล่าหรือให้เพื่อนๆใช้
เรียกว่าเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะครับนี่ทุกคน
ครับเดี๋ยวจานดูข้างในเนี่ย
ก็ต้องแบ่งๆเอาไปดูข้างในอันนี้เอาละอันนี้คือไฮไลท์ของการมาเยี่ยมวันนี้ก็คือเรื่องของอาหาร
นี่ไงครับผมชอบข้างในมากๆครับ
นะครับ
เชิญครับ
โอ้โห
เป็นไงครับอาจารย์
เหมือนอยู่เท็กซัสเลยอาจารย์
ใช่อยู่ที่เม็กซิกันเม็กซิโกซิตี้
นะ อ้าวตกลงจะเม็กซิกันหรือว่าเท็กซัส
เม็กซิโก เท็กซัสเลย
ครับ
สองที่ก็คือผมชอบอาจารย์เมื่อกี้ผมเห็นมองมาแล้วเนี่ย
ครับ
วิวของเขาเนี่ยสวยได้ feel ได้วิว
ใช่
จริงๆครับอย่างนั้นจริงๆครับคุณอาอิง
ใครเป็นคนออกแบบ
ก็
อันนี้เหรอคะอันนี้หนูเป็นคนออกแบบ
อ๋อใช่คณะออกแบบไปแล้ว
หนูอยากเคยเห็น ในเน็ตอะค่ะแล้วก็เลยสั่งทำเป็นชื่อ
ที่ร้านใช่ไหม
สวยดีนะ
ครับ
เออ
ตรงนี้คือ
อยากรู้ว่า ครับผม
เป็นเคาน์เตอร์น้ำบาร์น้ำ
ใช่บาร์น้ำ
บาร์น้ำอืม
บาร์น้ำ
ครับ
แล้วก็ ข้างในเป็นครัว
ครัวอันเป็นบาร์ขนม
ข้างในเป็นครัว
บาร์ขนมมี 3บาร์
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแยกเป็นโซนมีครัวไทยอยู่ข้างนอกอีกค่ะ
มีถามบาร์ แยกเป็นโซน
มีครัวไทย
ครัวไทยไว้เลี้ยงแขก
ครัวไทยข้างนอก อ๋อต้มยำทำแกงคนนั้นประมาณ
เลี้ยงแขกพิเศษ นี่แบบอาจารย์
ตกล
นั้นใช่ไหม
บูมากินทุกเย็นแหละ
งอาหารของร้านกลอเรียคืออะไรบ้าง เป็นสไตล์ไหน
ก็จะเป็นพวกพิซซ่าสปาเกตตี้อย่างเงี้ยค่ะแต่จะมีอาหารไทย
ครับผม
ไทยประยุกต์อะไรเงี้ยครับ
นิดหน่อยค่ะ
เอาไทยประยุกต์
เป็นแฮมเบอร์เกอร์ก็จะเป็น
ก็จะมีใช่เบอร์
เช่น
แฮมเบอร์เกอร์รส
เกอร์เขียวหวาน
ครับผม
เขียวหวานผสมเบอร์
ได้
แกงสปาเกตตี้เขียวหวานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เบอร์เกอร์เขียวหวานค่ะเนื้อเราก็จะหมักเองแล้วซอสก็จะเป็นซอสเขียวหวาน
ครับโอ้ ครับ
ใช่ครับ
อย่าง
หั่น
อ๋อ
พิซซ่าก็จะหมักเอง
มืออย่าง พิถีพิถันเรื่อง
ใช่
อืม
รสชาติด้วยใช่ไหม
ค่ะทำทุกอย่างทำเองค่ะ
สนใจจะทำพิซซ่าน้ำปลาหวานชาบูไหม
น้ำปลาหวานนะครับ
ตกลงเทปนี้เราคุยเรื่องชาบูหรือเรื่องเกาหลีเนี่ย
น้ำปลาหวาน
มันต้องขอขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวกินน้ำก่อน
โอ้
ใช่กันเหรอ
ครับท่านผู้ชมครับน้ำเขา
นี่ค่ะ
แล้วทำกันสองคนพี่น้องเนี่ยไม่เหนื่อยเหรอฮะ
สวยงามมาก
หรือว่ามีคนอื่น
สี่คน
สี่คน
พี่สี่คนมีใครบ้าง
ขออนุญาตดื่มนะ
ก็ถ้าเป็นน้ำนะคะจะเป็นน้องคนกลางกับ
กับ
บาสค่ะ
น้องคนกลาง
กับสามี
นะครับ
นี่
อ๋อบัส
ไหนมาโชว์ตัวหน่อยสิไหนสีหุ้นสีหุ้นสีหุ้น
นี่ครับ นี่สี่หุ้นสี่หุ้น
บาส
นี่คือน้องคนกลาง
น้องบัส
อันนี้คนกลางค่ะเป็น
ใช่ครับ
คนกลาง
คนชงกาแฟ
อ๋อสลามอะลัยกุมคร
เดี๋ยว
ับ
ทำไมตัวไม่เท่ากันล่ะนี่น้องคนเล็ก
ยินดีได้รู้จักครับ
อันนี้คนเล็กค่ะ
คนเล็กอยู่ในครัวอยู่ในครัว
กินเยอะค่ะ
อ๋ออยู่ในครัว
อยู่ในครัวโต
บัสครับ
อัน
ไวกว่า
สลามอะลัยกุมครับ
นี้น้องชายคนเล็ก
อันนี้คน
คนนี้น้องชายใช่ไหมน้องชาย
ไม่ใช่อันนี้สามีเขา
อ๋อสามี
นะครับ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้ใครเรียกไม่หันนะ
อย่าให้เขาพูดนะอย่าให้พูดนะเดี๋ยวพูด
เมื่อกี้ใครเรียกไม่หันพอคอเรียเรียกมาเลย
ใช่
เรียกหลายครั้งก็ไม่ยอมเข้ากล้อง
ใช่ ถูกต้องสิ
แต่ว่าเวลาคอเรีย
คือให้รู้มาว่าใครเป็นใคร
ต้องรู้มั่งว่าไขนะครับ
ครับผม
อันนี้สี่คนช่วยกัน
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเห็นแวบๆข้างหลัง อันนั้นคุณแม่
คุณ
คุณแม่
คุณแม่กับพ่อค่ะแล้วก็
แม่คุณพ่อใช่ไหม
แม่พ่อ
มีเพื่อนน้องมาช่วย
ช่วยกันก็หลายคนนะเพราะร้านไม่ใช่เล็กๆนะอาจารย์ร้านใหญ่
อืมครับ ร้านครับใหญ่แล้วก็
มีพื้นที่
ครับ
บรรยากาศที่
เยอะ
พื้นที่มันเยอะมันกว้างมัน
สวยงาม ครับ
แล้วพิซซ่าเขานี่ผมชิมแล้วเมื่อสักครู่นี้
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
ครับละลายในปากไม่ละลายในมือเลย
อร่อย มันต้องเคี้ยวด้วยที่พิซซ่าน่ะไม่แต่รสชาติมันใช่ไง
แต่อร่อยอร่อยครับท่านผู้ชมอร่อยจริงๆครับผม
พิซซ่าคือแป้งกรอบอะนะฮะ พิซซ่าฮาร์ด
พิซซ่าฮัทใช่ไหม
พิซซ่าฮัท
พิซซ่าฮาร์ด
ทำจากใจ
แต่รู้
พิซซ่าฮัทเรากินไม่ได้ค่ะกินพิซซ่าฮัท
พิซซ่าฮาร์ด
จากใจนะครับผมติดใจคำว่าคอเรียคลอเรียเนี่ยมายังไงครับเป็นที่มาที่
คนทำ ชื่อหนูอะค่ะ
ไป
ชื่อเขา
และแปลว่า
พ่อตั้งให้อะ
พ่อตั้งให้
อืม
พ่อตั้งให้ไปวะ
ผมจะสำลักเลยผม มุกนี้มาแล้วผมสำลักเลย
คือชื่อมันติดหูนะครับแล้วก็ได้ยินแบรนด์เนี่ยแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยแต่ตรงนี้ได้ยินมาบ่อย
อืม
ก็
ใช่
จะใช้ชื่อเดียวกัน
ครับผม
ครับ
อันนี้จะเพิ่มเป็นเฮาส์กอเรีย
ดีมาก
จะได้ง่ายๆจำกันง่าย
ง่ายๆใช่ไหมครับ
คือถ้าอาหารนี่คือจะเป็นหน้าที่
ๆเป็นผม
อะไรอีก
ของนาอิม เสื้อผ้าแล้วก็
ผ้าก็คอเรียก็จะดู
แล้วก็หนูทำขนม
ขนม
ครับ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก็เป็นนู่นกาแฟค่ะอัน
อันนี้กาแฟ
อ๋อ
นี้เป็น
กาแฟ
น้องครับชื่ออะไรนะครับ
น้ำปั่น
ชื่อมี่
อัสมี่ใช่ไหมอ๋ออัสมี่ก็เป็นคน
อัสมี่อัสมี่
นัสมี่
ดูแลนัสมี่ก็จะเป็นดูแลเรื่องกาแฟกาแฟไป
อ๋อนัสมี่ ครับ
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 ส่วนคุณอีก็จะเป็นเรื่องของอาหาร
ครับ
ครับผม
เรื่องครัว
แล้วอับบาสทำอะไรครับ
อับบาสก็น้ำปั่นพวกน้ำชงอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
น้ำปั่นนะฮะ
ครับน้ำปั่นน่ารักมากเลยแต่น้ำปั่น ดีดีนะครับก็โอเคเป็นครอบครัว
ไม่คือมันเป็นการทำงานที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวอบอุ่นด้วยนะ
อ่า ใช่ อบอุ่นเห็นหน้ากันทุกวันไม่เบื่อไงเห็นหน้ากันทุกวันไม่เบื่อ
เห็นหน้าทุกวัน แล้วเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันนะเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันเถียงกันงอนกันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคือไม่ไปไหนไง
งอนกันมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็อยู่ด้วยกันไปมาก็อยู่ในบ้านนะ
อย่างคนอื่นๆที่มาทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยพอทะเลาะกันแล้วเรื่องมันใหญ่
ต่างคนต่างไปแล้วแบบนี้
ทะเลาะกันต่างคนต่างไปธุรกิจเสียหายแต่เนี่ยพอทะเลาะกันนะ
ไม่มีที่ไป
เดี๋ยวป๋าดุหน่อยเฮ้ยอะไรเงี้ยหยุด
เออ ก็ไปไม่ได้ต้องอยู่อะไร
นะครับ
เป็นครอบครัว
มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นไงเพราะนั้นถึงได้เรียกว่า
ใช่ครับ
Glory House
ครอบครัว
ใช่ไหมมันเป็นบ้าน
ใช่ครับ
บ้านแห่งความอบอุ่น
คือเป็นบ้านที่บอกว่าทุกคนมาเพื่อนมาช่วย
อ่า
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนค่ะ
ใช่ไหม เวลาลูกค้ามาเพื่อนมาช่วยลูกค้ากินเหลือเพื่อนช่วยกิน
ช่วย
ดีมาก
เดี๋ยวเราไม่เรามีครัวไทยอยู่แล้ว
เพื่อน
อ๋อก็ให้
พ่อทำอาหารเลี้ยงอยู่แล้ว
อ๋อคือครัวไทยเนี่ยสำหรับเลี้ยง
เพื่อนมาใครมา ครับผม
เลี้ยง
เพื่อน
ใช่ค่ะ
แขกเลี้ยงเพื่อนเลี้ยง
ๆครับ หมายถึงว่าถ้าใครมาหน้าร้านนะก็มาเป็นลูกค้า
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีตังก็ไปหลังบ้าน
หลังบ้านอะไรไปกินเมื่อกี้ผมไปทานมาแล้วผัดปลาดุก
อ่าใช่ ไปกิน มาทุกวันแหละอาจารย์บัว
จริงป่ะ
ผัดปลาดุกอร่อยมากครับ
อ๋อ
วันนั้นอะไร
<laughs> ไม่มีในเมนูนะแต่อาจารย์บัว
อ๋อไม่มีอันนี้คือทำเลี้ยง
ไม่มีก็คือบริการเห็นผมมาโซโซมาเขาก็เลยบอกเนี่ย
เมื่อวันศุกร์เขาถ่ายรายการมามึงอาจารย์ก็เข้ามาสั่งผัดกะเพราพี่ร้าน
ว่า ผัดกะเพราใช่ไหม
ผัดกะเพรา ถึงว่า
ผมทานมาแล้วจากผัดกะเพรา
แต่ไม่มีขายนะ
ไม่มีขายคือเอาจากนอกระบบ
<laughs> จะสั่งได้สั่งได้
แต่พ่อเขาทำให้
คือผมชอบตรงนี้อาจารย์เวลาทำไมถึงเป็นเด็กหนุ่มคนสาวคนหนุ่มสาวเพราะว่าเนี่ยอย่างน้องๆเนี่ยต้องชื่นชมนะ
เออ ครับ อืม
ก็เป็นจิตอาสานะครับอย่างเช่นเวลายาตีมหรือมูลนิธิศรัทธาชนมีการแจกเนื้อเด็กกำพร้าบ้านน้ำท่วมไฟไหม้ทั้งหลายก็จะเห็นหน้าน้องๆคนนี้เขาจะไปช่วย
ครับ ครับ
ครับเป็น
เรื่องค่ายเรื่องอะไรต่าง
เรื่องค่ายเรื่องอะไรคุณหวายคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ มีพลังขับเคลื่อนนะครับ
ๆ
ในเรื่องของการค้าธุรกิจทั้งหลายก็ขอชื่นชมนะครับที่กำลังใจ
แล้วแนวคิดของร้านนี้เนี่ย มันเกิดเป็นร้านแบบนี้ได้ยังไง โอเคเรามาเจอบ้านหลังนี้
ครับผม
แล้วทีนี้เราบอกเราทำงานเป็นครอบครัวแต่ละคนมีไอเดียมีความคิดกันคนละอย่างสองอย่าง มันเอามารวมกันยังไงแล้วเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ก็มาช่วยด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
นะก่อนที่จะทำเนี่ยคุยกันยังไง
เดี๋ยวให้ก็เรียนเป็นคนตอบเนี่ย
ส่วนใหญ่พ่อจะเป็นคนช่วยคิดพ่อจะเป็นคนทำทุกอย่าง
คือด้วยความเป็นช่างด้วย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ครับมาออกด้วย
แล้วก็ สามคนนี้เป็นลูกมือไม่ได้จ้างใครทำกันเอง
อืม โอ้
ตอกตะปูไหลไม้ทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
ใช่
จะทาสีเนี่ย
คือพวกช่างทั้งหลาย
เทปูนก็เทเอง
เทปูน
พวกช่างทั้งหลายอย่าได้หวัง
ไม่ต้องหวังไม่
ใช่
ไม่ได้ว่า
ไม่ได้หวัง
ได้กินไม่ได้แอมไม่ได้แอม
ไม่ได้กินหนู
ไม่ได้แอบหรอก
เนี่ยถ้าเขาปลูกข้าวอะไรเขาปลูกแล้วเนี่ย
ปลูกผักค่ะปลูกผัก
มีเคยคิดไหมมีแนวคิดจะปลูกข้าวปลูกผักด้วยใช่ไหม
ใช่ มีตอนนี้กำลังเลี้ยงงัวส่งที่ร้านอยู่อะ
ปลูกผักอยู่ค่ะ
<laughs> เอาจริงๆนั่นแหละเขาทำจริงนะ
ทำเนื้อส่ง
พูดเล่น
อ๋อเลี้ยงวัว
ล้อเล่นอาจารย์
นี่
เรียกวัวอะไรนะเขาเรียก
อะไรนะครับ
อะไรนะวัวอะไรนะวัวที่เขาขุนๆอะไรนะ
ผมล้อเล่นอาจารย์
หนูไม่ได้ทำ
เป็นไงบ้าง
คือ
ทำเสื้อผ้ามาบ่นเคยบ่นเหนื่อย
อันนี้เหนื่อย
เวลาต้องไปออกร้านตามงานเวลาต้องไปต่างจังหวัดขับรถไปหาดใหญ่ไปออกบูธ แล้วพอมาทำร้านเป็นไงบ้างร้านอาหาร เหนื่อยกว่าไหม
มันก็เหนื่อยอะค่ะ
แต่สนุกไหม
แต่มันก็สนุกดี
นี่ก็
อืม
มันได้เจอคนเยอะค่ะถ้าออกร้านถ้าขายเสื้อผ้าก็จะได้เจอเฉพาะออกร้านหรือ
ได้เจอบังอับบาสด้วยอะไรด้วยใกล้ชิดกัน ครับผม
ครับ
ที่ร้านไม่เยอะ
อ่า
ครับ
แต่ถ้าได้อาหารมัน มันเจอคนเยอะขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่
อืม
เจอคนหลายกลุ่ม
เจอเพื่อน
มัน
ใช่ใช่
วัยรุ่นผู้ใหญ่
มันเนี่ยอาจารย์
มันคือถ้าเป็นคนที่ชอบบอกว่าชอบมีเพื่อนๆมาแวดล้อม
สนุกดี
อ่าใช่
มีมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
มีความสุข
อ่า
มันเหมือนได้สังคมอีกสังคม
ครับผม ใช่ครับ
คือทำร้านอาหารจะคิดว่า
ครับ ครับ
จะได้เป็นกอบเป็นกำแบบตั้งตัวได้เต็มที่เพราะ
ถ้าคนใจรักจริงๆนะคนใจรัก
ใช่
ว่าเรื่องของอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันจะต้องใช้เงินหมุน
ใช่ครับแต่ละวัน
นะฮะใช่ไหมวันนี้ได้ตังค์มาพรุ่งนี้ไปซื้อของ
ครับ
ใช่
นะฮะแล้วก็เก็บสะสมยิ่งหลายๆหุ้นเนี่ยมันก็ต้องเฉลี่ยกันไปแต่ว่าแต่ละคนก็ช่วยกันเหนื่อยแบ่งความเหนื่อยกัน
ใช่ครับ
แบ่งหน้าที่
จะแบ่ง
แบ่ง
กัน
หน้าที่กัน
หน้าที่กัน
สนุก
ชัดเจนนะคะคนนี้เอาจ่าย
ครับ
ครับผม
ตลาดคนนี้
อืม
ได้รับผิดชอบของได้
ทำความสะอาด
ครับผม
รับผิดชอบถูกก็ได้
อืม
อย่างน้าอีก็รับผิดชอบคุณอะไรนะชื่ออะไรนะ
อืม
มีครับ
น้องมี่
ครับอัสมีส่วนคนนี้เนี่ยเขามีหน้าที่สองอย่าง
คุณ ครับ คุณ
จ๋าแล้วก็จ้า
จ้าสองอย่างจ้าก็จ้า
อ่า อ่าจ๋าแล้วก็จ้า
แล้วก็คอยรับออเดอร์จากคุณโรเมียครับคุณอับบาสใช่ไหมครับ
คนละออเดอร์
ล้อเล่นนะ
โดนโดนทุกครั้งเลยนะ
ครับ แล้วคนยิ้มเก่งในบุคลิกแบบเนี้ยเป็นคือทำด้านบริการอย่างเงี้ยดีอย่างคุณอับบาสอย่างคุณโรเมียพวกเนี้ยน้องๆรุ่นใหม่
ครับ บรรยากาศของร้านก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบครอบครัว
ครับผม
คือคนทำก็ครอบครัวคนที่มาก็เป็นครอบครัว
ครับ
ใช่ไหมเพื่อนฝูงอย่างเมื่อกี้บอกว่ามันจะมีโซน
ใช่
outdoor
อืม
นั่งแบบสบายๆกินลมโซนห้องแอร์และโซนสำหรับ
สบายสบาย ต้นไม้
หมู่คณะ
ใช่ค่ะอยู่
ครับผม
เพื่อนนักศึกษานักเรียนจะมาสังสรรค์กัน
ด้านบน
ครับ
นะหรือว่า
meeting อะไรกันมา
หน่วยงานห้างร้านธุรกิจแบบขายตรงขายตรงจะมานั่งคุยธุรกิจกัน
ครับคุยกัน
ได้
ก็ได้
ก็ได้
สามารถเอาเบอร์ชัวร์มาวางได้นะ
ได้
เอาโบรชัวร์มาวาง
อ้าว
มีเรียนศิลปะด้วย
ได้ มีสอนศิลปะด้วย
อยากอยากเห็นนะอยากเห็นนะ
เริ่มเดือนหน้า สอนศิลปะเด็กตั้งแต่4
สำหรับเด็กตั้งแต่4
ขวบ
4 ขวบอย่างผม
ขวบ อาจารย์ก็
ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ
ก็ ได้ใช่ไหม
ได้
ผมก็สี่แล้วแต่ดู
ไม่ใช่คืออย่างนี้ถ้าอาจารย์มีลูกศิษย์ที่แบบว่าจะมาเรียนตัวต่อตัว
สิ
ได้
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อให้อาจารย์บักช่วยสอนภาษาอาหรับ
ได้ครับได้ภาษา
สอนประวัติศาสตร์สอนศาสนา
ภาษาอุรดูอะไรก็ว่า
ตัวต่อตัวแล้วท่านผู้ชมที่
ได้ยินดีดีนะได้มาได้
อยากจะมี แบบว่ามานั่งคุยกับอาจารย์เป็นชั่วโมงชั่วโมง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ใช้ที่นี่ได้
นั่งกิน
ใช่ค่ะ
นั่งได้
คุย
ใช่ไหมครับ
ด้านบนได้เลยค่ะด้าน
กันไป
ได้นะฮะ
บนจะเงียบ
โอ้ดีดีนะ
อาจาร ย์ก็มาสั่งเครื่องดื่มที่นี่สั่งอาหารที่นี่หรือถ้าเกิดไม่สั่งก็แวะซื้อที่
ใช่ครับ ที่จะทีม
Family Mart นะซื้อน้ำมานั่งกินที่ร้านเขาก็ได้
และเข้า ได้ครับ
คุยกันไปสอนกันไปแนะนำกันไปน้ำปลาหวานชาบูไปว่ากันไป
อีกแล้ว ครับ
ถูก
สุดท้ายนะอยากจะให้แต่ละคนได้พูดถึงความฝันของตัวเอง
ครับผม
ในการทำร้านนี้
อืมครับความฝันในใจเลย
นะใจเลยเริ่มจากน้อง
เอาถึงฝั่งนู้นดีกว่า
เอาตรงฝั่งนี้ก่อน
อ๋อจ้ะ
อิมก่อนเลย
ใช่ไหม
อ่าอีมอ่ะน้องอีมก่อน
ไม่เอา
อิม
น้องอีม
ผมเหรอ
สั้นๆ
ก็อยากจะมีเป็นอาชีพหลักอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อยู่ได้แบบไม่ต้องไป
คือมีอาชีพหลักด้วยแล้วก็ยังไม่
ไม่อยากจะเอาเนี่ยเป็นอาชีพ
ได้ห่างเหินไปจากเพื่อน
ใช่ไม่ก็อยากอยู่กับครอบครัว
บางคน พอไปทำอาชีพแล้ว
อืมไกลเพื่อน
ต้องห่างจากเพื่อนไปนานๆได้มีโอกาสเจอทีแต่ว่าธุรกิจตัวเนี้ยเพื่อนไม่หายเพราะว่ามันเป็นที่นั่งคุย
ใช่ห่างจาก
ยังมาที่
ไปที่นั่งคุย
นะ
นั่งคุย
กัน
ก็คืออยากทำไปเรื่อยๆเป็นอาชีพ
ครับผม
นะครับแล้วเป็นคนที่รักแล้วก็มีความสามารถเรื่องอาหารมาก
ครับ
ก็ไม่ถึงกับมากก็เพิ่งจะเป็นนะ
อะไรฮะ
งานหัดไป
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
อร่อยอร่อยมาก
ครับ
อ่ะต่อไป
เราชอบค่ะ
ครับคุณ
ก็เรียนจะให้ใครพูดต่อครับสั่งมาเลยครับ
บ้านเลย
บัสสั่งแล้วจ๋าก่อนจ๋าก่อนแล้วก็จ้าด้วย
บัสเนี่ยบัสก็รอสั่งอย่างเงี้ยออเดอร์
ก็อยากจะ
จ้ะจ้ะนะ
ที่คิดจะทำคือว่าอยากจะให้ ที่ร้านเนี่ยเป็นที่พบปะสังสรรค์กันแบบว่ามา
ครับผม
อืม
เป็นเพื่อนกันอะไรนะใช่ไหมดี
เจอหน้ากันแบบ ครับผม
อืม
ก็
คล้ายๆว่าผมเลย
คล้ายๆกันก็คือมาจากคลิปเดียวกัน
ครับ
ตอบ
คนต่อไปห้ามซ้ำ
ไม่ต้องแล้ว
<laughs> เอาพูดหน่อยพูดหน่อย
คนน้อง เอาว่าเลย
เชื่อแล้วครับ
น้องว่าเลย
เชื่อแล้วครับคำถามมาแล้ว
อ่า
มีอะไรที่อยากจะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงความฝันของเราเชื่อว่าต้องมีความฝันคนหนุ่มสาวยุคใหม่
ร้านนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ผมเรียนตอบมา
อ่ะ
ผมผิดไป
ครับในฐานะที่เราทำกาแฟนี่เรียนมาป่ะฮะ
เรียนมาแป๊บเดียวเอง
เรียนมาแป๊บเดียวคือไปฝึกเรื่องกาแฟมา
แต่ก็โอเคนะรสชาติได้นะครับ
อืม
เอสเปรสโซ่อร่อยมากหอมติดจมูกเราขึ้นจมูกเลย
ตีฟองได้ยังตีฟองทำเป็นรูป
สตีฟ
ฟอง
ดอกอะไรได้ยังครับ
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วฮะ
ครับ
ก็พัฒนาไปคนละด้านนะฮะ
ครับผม
สุดท้ายที่กอเรียครับ
ตอบแล้ว
เขา
ตอบแล้วตอบแล้ว
ตอบแล้วครับเขามีความฝันว่าจะตีฟองให้สวย
ความบังคับก็คือ เราอยากจะตีฟองนะครับเอสเปรสโซ่อร่อย
หนูก็อยากจะให้ร้านจริงๆร้านมุสลิมแนวนี้ยังไม่ค่อยมีนะคะที่จะก็อยากให้เป็นที่ที่
ๆอืม
เป็น
ทุกคนสามารถมาได้ใครมีอะไรที่แบบอยากมาที่นี่ก็สามารถบอกเราได้ค่ะอยากมาเปิดสอนอยากมาวางอยากมาฝากขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่ร้านนี้ส่วนใหญ่จะที่รับขนมอะไรก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะ
ใช่ใช่ ครับ ได้ยินดีครับ
ของเพื่อนๆกันทั้งนั้น
เพื่อนกัน
ใช่ค่ะก็คือช่วย
หมดเลยอืม
รุ่นน้องเลย
อย่างที่ร้านที่มาฝากขายก็จะเป็นร้านพวกวัยรุ่นนะคะ
อ๋อครับ
คือเราก็อยากช่วยเขาบางทีเขาทำแต่เขาไม่มีตลาดที่จะส่งเพราะว่าเขายังเป็น
ไม่มีตลาด
อืม
เด็ก
อืม
มัน
ครับผม
ไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้ามาที่เราเรารับค่ะ
อืม
ยินดีรับ
ครับ
ใช่เพราะว่า
ครับยินดีรับเลย
เราว่าเด็กมันเด็กเขาก็
ครับ
ถ้าเขาเริ่มจากตรงนี้ต่อไปเขาก็จะได้ใช่
เราจะมีกำลังใจนะเรามีสนามรับรอง
โอเค ร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงเปิดวันไหนบ้างเชิญเลยครับ
บาสบอกเลย
ร้านตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว114ครับเข้า
ครับ
ครับ
มาจากปากซอยประมาณ150เมตร
ประมาณ
อืม
เปิดตั้งแต่
นั้นเลยนะ
11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
ทุกวันป่ะครับ
ไม่ใช่22
เอาเลยไงเอาเลยไง
อ้าว
เป็น 22
21มัน 3 ทุ่ม
อ่า ถึง 22
22 ครับทำก็ 4 ทุ่มแหละ
<laughs> เปิดตั้งแต่ 5 โมงเช้า
11 โมงถึง4 ทุ่ม
ตั้งแต่5 โมงเช้าถึง4 ทุ่ม
ถึง 4 ทุ่ม
5 โมงเช้าถึง4 ทุ่มโอเค
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ทั้งวัน
ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ทุกวัน
ยังไม่มีวันหยุดเลย
ยังไม่มีวันหยุดค่ะ
ยังไม่มีวันหยุดนะครับ
อ๋อครับ ก็เอาเรื่องจอดลงจากรถนี่ก็โอเคไหม
โอเค จอดรถตรา
มีที่จอดรถบริการนะคะ
ครับผม
ถ้ามาจากลาดพร้าว114 ตรงมาเลยร้านไปนิดนึงจะเป็นสี่แยกค่ะ
ครับ
สี่แยก
ให้เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายซอย5 บาท
พอเลี้ยวใช่ค่ะซอย5 บาทเลี้ยวซ้ายไปก็บอกเขามันจะมีลานจอดรถค่ะบอกว่ามาทานร้านกอเลียเฮาส์
ครับ ครับผม ครับ
อืม
ก็จะได้จอดฟรีค่ะ เวลาทานเสร็จก็นำใบเสร็จที่มีสแตมป์บัตรจอดรถจากทางร้านเราไปยื่นก็ไม่
ได้ อ๋อ ไปยื่นได้เลย
อ่า
ต้องเสียค่ะเรา
ใช่ไหม
ครับ
เสียให้
โอ้
หรือว่าจะขับตรงเข้าไปข้างในไปจอดที่YateemTV ก็ได้
ไปซื้อน้ำปลาซื้ออะไรนะจ๊ะ
นะครับ
ฮะ
ไปซื้ออะไรนะที่ยาตีม
ก็
ซื้อฮับรุซอดานะ
ฮาบตุซอดะนะครับ
อ๋อ
ครับกับมีคาราพัดอะไรของคุณหมออะไรหลายอย่าง
ครับ YateemTV ก็ไม่คิดค่าจอดรถแพง
เยอะแยะหมด มีบริการด้วย
นะชั่วโมงละ100เท่านั้นเอง
แล้วถ้าอยากจะทำบุญมาที่นี่ได้ครับมีกล่องเด็ก
นี่
ได้ค่ะ
กำพร้า
มีกล่องรับบริจาคข
ขอกล่องแป๊บขอกล่องแป๊บ
องเด็กกำพร้านะครับเพราะว่า
เนี่ยขอกล่อง
น้องๆเหล่านี้คือเขาเติบโตมากับการทำงาน
เติบโตมาจากการช่วยเหลือนะครับจิตอาสานี่แหละนะครับแล้วน้องเขาก็ช่วยอ่ะคือเราสนับสนุนกันนะเพราะว่าเป็น
ช่วยเหลือเด็กกำพร้าอยู่แล้วนะครับ ไม่บอกล่วงหน้ากันเลยนะครับ
ก็คือเพิ่งนึกได้เมื่อกี้
<laughs> ครับ
ด้านหน้าจะมีกระปุก
ว่า
นะ
อ๋อมีกระปุกแจก
ก็นะครับที่นี่เขาจะเป็นลักษณะ system แบบว่ามาออเดอร์แล้วก็จ่ายตังค์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งรอมีคนไปเสิร์ฟเพราะนั้นเศษสตางค์ที่เหลือ
ใช่ ครับผม จะอ๋อ เศษสตางค์ที่เหลือนะครับ
นะครับก็มอบให้กับเด็กกำพร้า
มอบให้กับเด็กกำพร้า
นะครับของYateemTVนะครับวันนี้
ได้เลย
ตามรอยอิบนุเอาฟ์นะครับผมตานุบักแล้วก็น้องๆนะครับน้องกลอเรียน้องอับบาส
ครับผม ครับ นะครับครอบครัวครับ
น้องนาอิมแล้วก็น้องชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะดาม
ดารี่ นัสรีใช่ไหม
นัสมี่
นัสมีนะครับ
นัสมีแม่ผมก็ผิด
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะอยู่หลังหลบอยู่หลังร้านนะครับลาท่าน
ครับผม
ผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับมาพบกับน้องๆมาอุดหนุนกันนะครับมาพบปะสังสรรค์มานั่งพูดคุยกันที่ร้านกลอเรียเฮาส์
ครับผม อ้าว ครับผม ใช่ ครับผม
ที่ซอยลาดพร้าว114เข้ามานิดเดียวร้อยกว่าเมตรนะครับร้านอยู่ขวามือ
ครับ ประมาณ 150 เมตรใช่ไหมที่บ้านบอก
150 ค่ะอยู่ขวา
นะครับ
อยู่ขวามือ
ถ้าหน้าร้านว่างจอดหน้าร้านได้นะครับ
ใช่
ครับผม
โอเคครับพบกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็เสร็จแล้วก็เลยเข้าไปเยี่ยมพวกเราที่YateemTV
ครับสวัสดีครับ
นะครับก็ถือว่า เป็นร้าน เพื่อนบ้านกันนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นร้านที่อาจารย์บักมา
มา
ฝากท้องอยู่ที่นี่เป็นประจำ
ครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมใจ
นะครับแล้วก็อย่าลืมน้ำปลาหวาน
บ้านก็เดี๋ยวครับ น้ำปลาหวานแชบู
ใช่ นะครับวันนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
แต่เทพมีน้ำปลาหวานแชบู ครับครับอัลลอฮ์คุ้มครองครับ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 
วะบะเราะกาตุฮ์
إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.